เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำระบบใหม่ 2 ระบบจะเป็นระบบ costume แล้วก็ระบบทักษะที่ตัวเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตมาใน patch ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนะเวลา 6 โมงหลังจากอัปเดตเสร็จ ก็จะมี costume แล้วก็ระบบทักษะที่ได้ทำการปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูระบบทักษะกันก่อนเลยกันสำหรับระบบทักษะเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่พัฒนา แล้วก็ทักษะตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ระบบตรงนี้เนี่ยตอนแรกนะครับก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยมันจะยังล็อกอยู่นะ แต่หลังจากอัปเดตแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกนะครับ ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกเจ้าทักษะตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องมีบัญชีถึงเลเวล 62 และตัวละครเนี่ยจำเป็นที่ต้องปลดล็อกขีดจำกัดถึง 3 ดาว และก็ต้องใช้ไอตราตรงนี้นะครับผม 20 อันในการเปิดใช้นะ พอเปิดใช้แล้วนะครับ มันก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับมันจะเป็นสีเทาๆ เราจำเป็นที่ต้องไปเก็บแต้มตรงนี้นะครับผมเนี่ยไอ้แต้มตรงเนี้ยเพื่อมาปลดล็อกอันต่อๆไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการปลดล็อกมา 2 อันนะครับส่วนวิธีการหาไอเศษตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหาได้จากไหน เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการหากันนะครับ ก็ง่ายๆนะให้เราเข้ามาที่สำรวจนะครับ ตรงสำรวจถ้าเราเลเวล 62 แล้วก็มีตัวละคร 3 ดาว แล้วก็ได้ทำการปลดล็อกทักษะเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาที่ฝึกทักษะตรงนี้ได้นะครับ และเมื่อเรากดเข้ามา มันก็จะมีอยู่ 2 ฝั่ง จะมีฝึกฝนฮีโร่กับฝึกฝนปีศาจ ซึ่ง 2 อันนี้นะครับก็จะเป็น 2 อันที่เราจะสามารถจัดทีม ฝั่งซ้ายจะเป็นทีมของฮีโร่นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นทีมของปีศาจ ซึ่งถ้าเราปลดล็อกตัวละครเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกตัวละครเลยสักตัวแล้วเข้าไปเล่นเนี่ย คุณจะไม่ได้ไอเศษชิ้นส่วนพวกนี้มาเลยนะครับ คุณต้องปลดล็อกก่อนถึงจะเข้าไปเล่นแล้วมันจะ drop เศษชิ้นส่วนให้ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ควรรู้ไว้ก็คือไอเศษชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยมันจะ drop เฉพาะฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับ ไม่สามารถใช้เศษชิ้นส่วนแบบร่วมกันได้เหมือนในพวกเศษชิ้นส่วนในการทะลวงตัวละครนะ คือมันจะล็อกของตัวไหนตัวนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน อันนี้ผมได้ปลดล็อก 2 ตัวละครอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ จะเป็นอย่าง Golden Ball แล้วก็จักรพรรดิเด็ก เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะครับสำหรับการเล่นในโหมดตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับพวกไอ้ท้าสู้ราชาตรงนั้นนะครับที่มันจะยากมากๆเลย แต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังสู้กับพวกบอสที่มันเลเวล 62 นะ ว่าผมยังไม่ถึงเลเวล 72 นะครับที่มันจะมีปลดล็อกต่อไป ก็ถือว่าอาจจะผ่านได้ง่ายแหละครับผมว่าถ้าเราปั้นทีมมาดีๆนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะ drop ทักษะแล้วก็โชว์ตัวละครเลยนะว่ามัน drop ทักษะของตัวละครไหนให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นของ Golden Ball นะครับ ได้มา 40 ก็เดี๋ยวเราไปลองอัปเกรดกันนะครับ กลับมาที่การอัพทักษะนะครับสำหรับการอัพทักษะตอนแรกของท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นสีเทาหมดเลย เราจะอัพได้แค่อันนี้นะครับ ซึ่งพอเราอัพอันนี้ไปได้สักพักเนี่ยเราก็จะสามารถอัพอันนี้อันนี้ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากรู้ว่าเราต้องการจะปลดล็อกไอสีเทาๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามันใช้เงื่อนไขอะไรในการปลดล็อก ถ้าอย่างอันนี้เนี่ยเงื่อนไขการปลดล็อกเราจะเป็นที่จะต้อง อัพโจมตีหมู่ให้ damage ขึ้นเป็นเลเวล4นะครับโจมตีหมู่ก็คืออันนี้นะถ้าผมอัพอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับประมาณนี้นะหวังว่าท่านผู้ชมจะไม่งงนะครับส่วนอันนี้อันที่ล็อกอยู่นี่มันคืออะไรคือเราจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลถึง72ก่อนนะครับเราถึงจะใส่อันที่มันปลดล็อกอันที่มันล็อกอยู่สิอันนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะมันจะอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นอันแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราไปลงไอ้เจ้าฝึกนั้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีโอกาส drop มาเหมือนกันซึ่งผมก็ได้ drop มาอันหนึ่งนะครับก็เป็นระบบใหม่ที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับระบบนี้ก็ช่วยเพิ่มค่าพลังให้ตัวละครเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับต่อกันที่ระบบต่อไปที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับนั่นก็คือระบบ costume แต่ในคลิปนี้ผมขอเรียกว่า skin ละกันว่ามันเรียกได้ง่ายกว่านะครับซึ่ง skin ที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาใน patch นี้เนี่ยจะมีอยู่2 skin ด้วยกันนะครับก็จะมี skin ของเจ้าตัวละครเจนอสผ้ากันเปื้อนนะครับแล้วก็ skin ของฟูบุกิชุดว่ายน้ำซึ่งเจ้าเจนอสผ้ากันเปื้อนเนี่ยเราสามารถใช้ธนบัตร128ใบนะครับในการเอามาแลกเป็นการ์ดม่วงอันนี้เพื่อแลก skin ของเจนอสได้เลยนะครับแต่ของเจ้าฟูบุกิเนี่ยเราจะสามารถรับได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะครับและรู้สึกว่าเจ้ากิจกรรมอันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรม limited ด้วยที่ถ้าพอครบประมาณอาทิตย์หนึ่งนะนี่ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมจะอยู่กี่อาทิตย์นะครับแต่ได้ผมเดาน่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับกิจกรรมก็จะหายไปซึ่งเจ้าของเจนอสเนี่ยเราจะสามารถซื้อได้ในราคาถ้าไม่นับเติมครั้งแรก2เท่าเนี่ยก็จะต้องใช้เงิน500บวกกับอีก179นะครับเพื่อจะได้คูปองมาแลกเจ้าตัวละคร costume จีนอส128การ์ดม่วงอันนี้นะครับว่ามันใช้1ธนบัตรในการแลกเป็น1การ์ดส่วน skin ของฟูบุกิเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าแรกหน้าเข้าเกมเลยนะครับจะขึ้นว่าลดราคาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง skin ของฟูบุกิเนี่ยจะเป็นอะไรที่พิเศษหน่อยนะครับถ้าเราต้องการที่จะได้ skin ชุดว่ายน้ำของเขาเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องซื้อแพ็คมือหนึ่งพอเราซื้อแพ็คมือหนึ่งมือใหม่สิจะพูดว่ามือหนึ่งได้ไงมือใหม่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกแพ็คมือใหม่2มาให้เราซื้อนะครับและถ้าเราซื้อแพ็คมือใหม่2ไปแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกแพ็คมือใหม่3มาให้คือเราจำเป็นที่ต้องซื้อเพื่อปลดล็อกขั้นต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าจะให้ผมคำนวณเป็นเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 แล้วกันนะครับเผื่อไว้เผื่อภาษีแล้วกันนะครับแต่ถ้าเติมใน iOS เนี่ยก็จะได้ส่วนลดมาก็ถ้าใครต้องการที่จะเป็นเจ้าของ costume หรือว่า skin ที่สุดสวยแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าห้ามพลาดเลยนะครับว่าตัวละครฟูบุกิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่สามารถปั้นมาเล่นได้และ skin สวยขนาดนี้เนี่ยถ้าใครมีงบผมก็แนะนำว่าอย่าพลาดนะส่วนตัวผมก็คิดว่าจะจัดเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ในเร็วๆนี้นะส่วนสำหรับใครที่สงสัยว่าถ้าเราใส่ skin ให้ตัวละครแล้วมันจะบวกค่าโบนัสอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นค่าโบนัสที่ถ้าเราทำสะสมอัลบั้มครบนะครับตามจำนวนใบที่กำหนดมันก็จะมีโบนัส buff ให้ตรงนี้1ใบจะได้ลด damage บวก 2% นะครับ3ใบจะได้รับชุดว่ายน้ำ figure 5ใบนะครับจะได้ rate damage ตัวเองเพิ่มขึ้น 2% และถ้า6ใบเนี่ยก็จะได้ บวก1 HP นะครับตัวละครในทีมนะ อธิบายต่อจากเมื่อกี้นะครับไอ้ตรง buff นะสำหรับใครที่งงว่า figure คืออะไรคือถ้าใครมี skin นะครับผมได้ skin ชุดว่ายน้ำแล้วนะครับมันจะมีชุด figure ที่เป็นชุด costume อยู่ที่ตรงนี้นะกดที่มุมซ้ายนะครับเราสามารถมาวางได้ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าใครสงสัยว่าถ้าเราวางแล้วมันจะบวกค่าพลังเยอะหรือเปล่าเนี่ยนี่ผมได้ไปถามคนในกิลด์แล้วนะครับผมมันไม่ได้บวกค่าพลังเยอะนะครับบวกมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองก็ถือว่าไม่ได้ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นมากนะครับแต่ถ้าเรื่องความสวยงามของตัวละครแล้วเนี่ยผมให้ skin ของฟูบุกิ skin นี้นะครับผมเอาไปเต็ม 10 เลยแล้วกันนะครับส่วนของตัวละครอย่างจีนอสเนี่ยผมก็ขอให้ไปสัก 6 แล้วกันนะ <laughs> ผมว่ายังไงฟูบุกิมันก็ดูน่าเก็บน่าสะสมกว่านะครับด้วยความที่ตัวเกมบอกว่ามันจำกัดเวลาในการขายนะครับอันนี้ก็ยิ่งน่าสะสมขึ้นไปอีกก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับใครมีงบก็จัดจัดเถอะนะส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะจัดนะครับแต่น่าจะวันหลังจากนี้ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเกมวันพั๊นแมนนะครับหรือว่าจะเป็นคลิป10อันดับหรือว่าจะเป็นคลิป Marvel Super War ก็ไว้ติดตามกันแล้วกันนะครับเอาในคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ